สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับลุงพลดังนี้ครับ คำถามที่ต้องการคำตอบ มีคนถามทนายว่าวันที่ 8 เมษายนที่ผ่านมาลุงพล ไปที่ตำรวจป่าไม้ปทส.โดยข้อหาอะไรกันแน่ คำถามนี้จริงๆต้องถามท่านทนายสมเกียรติโดยตรงแต่เมื่อเป็นคำถามที่ถูกนำมาถามทนายทนายก็ขออนุญาตตอบตามที่เข้าใจ แต่จะให้ชัวร์ต้องถามทนายสมเกียรตินะครับ เวลานี้เท่าที่ยืนยันได้ลุงพลตกเป็นผู้ต้องหา3คดี คดีแรกบุกรุกแผ้วถางป่า บนที่ดินประมาณ2งาน คดีที่2ครอบครองไม้มะค่าแต้ เข้าใจว่าเป็นไม้ตะเคียนซึ่ง เป็นไม้หวงห้ามประเภทก คดีที่3ทำไม้วงเล็บตัดไม้อาราง ซึ่งเป็นไม้หวงห้ามประเภทกเช่นกัน เท่าที่ทราบจากข่าวคดีบุกรุกแผ้วถางป่า ที่มีการแจ้งความที่สภ.กกตูม วันที่ตำรวจหลายนายไปที่บ้านกกอกและเชิญลุงพลไปที่สภ.กกตูม ต้องประกันตัวในวงเงิน 100,000 บาท คดีที่2คดีครอบครองไม้มะค่าแต้ ไม้ถูกยึดเป็นของกลางแล้วคดีนี้ไม่มีการโอนคดีมาที่ปทส.ทางสภ.กกตูมเป็นผู้ดำเนินคดีเองและคดีที่3ตัดไม้อาราง ได้โอนคดีมาที่ปทส.แล้ว ดังนั้น2ใน3ของคดีคือคดีบุกรุกแผ้วถางป่า และคดีตัดไม้อาราง จึงถูกโอนมาที่ปทส.แล้ว และวันที่8ทางปทส.ได้แจ้งการรับโอนคดีสำนวนคดีให้ลุงพลทราบ ส่วนช่างพงถูกดำเนินคดีเพียงคดีเดียว คือร่วมกันทำไม้ตัดไม้อาราง โดยลุงพลและช่างพง เป็นผู้ต้องหาร่วมกันในคดีตัดไม้อาราง วันที่ 8 ที่ปทส.ทนายไม่ทราบว่าทางตำรวจได้มีการสอบคำให้การของลุงพลเพิ่มเติมหรือไม่ ส่วนช่างพงถูกสอบคำให้การ ในฐานะผู้ต้องหาแล้วแต่ช่างพงจะให้การอย่างไรไม่ทราบได้ คำถามต่อมา หลังจากนี้คดีจะเดินอย่างไร ทนายขอตอบว่า ตำรวจจะรวบรวมพยานหลักฐานและคำให้การของฝ่ายผู้เสียหายคือป่าไม้ และคำให้การของฝ่ายผู้ต้องหา ลุงพลและช่างพง เพื่อสรุปความเห็นควรสั่งฟ้องหรือควรสั่งไม่ฟ้อง วงเล็บโอกาสสั่งไม่ฟ้องแทบมองไม่เห็น และเสนอความเห็นให้พนักงานอัยการพิจารณา ถ้าอัยการ เห็นชอบคำสั่งฟ้องของทางตำรวจปทส.อัยการก็จะส่งฟ้องต่อศาลต่อไป เท่าที่ทราบอาจมีการออกหมายเรียกผู้ต้องหาเพิ่ม ถ้ามีการออกหมายเรียกผู้ต้องหาเพิ่ม ก็ต้องรอให้การสอบสวนผู้ต้องหาครบทุกคนก่อนมีคำสั่งฟ้องหรือไม่ฟ้อง ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับลุงพลดังนี้ครับ สอบลุงพลกับยูทูบเบอร์เป็นพิธี เมื่อวันที่ 8 เมษายน ไปให้กำลังใจลุงพลกับป้าแตนที่บก.ปทส.ไปถึง 9 โมงเช้า พบดาบมาไกล นำอาหารมาแจกมากเลย มีนักข่าวและยูทูบเบอร์หลายช่องมารอข่าว พอ 10 โมง ทนายสมเกียรติพาลุงกับป้ากับยูทูบเบอร์อีก2ท่าน เข้าห้องสอบสวนคดีป่าต่างๆ บ่ายโมงเศษก็เสร็จ ยังไม่ได้แถลงข่าวจึงไม่มีใครทราบผล ขอเขียนให้เพื่อนอ่านก่อนละกัน การที่ใช้เวลาน้อยเพียง 3 ชั่วโมงเศษ ซึ่งรวมทานอาหารกลางวันด้วย น่าจะสอบเป็นพิธีเท่านั้น เพราะมีคลิป ตอนตัดกิ่งไม้อยู่แล้ว เหมือนที่ผมเขียนโพสต์ไว้เมื่อ 6 เมษายน ซึ่งท่านผบ.ตร.สุวัฒน์อ่านทุกบทความที่ผมเขียน ที่เกี่ยวกับคดีเล็กๆของลุงพล หลายคดีเหล่านี้ แนวโน้มว่าท่านเห็นตามที่ผมเขียนตั้งแต่เดือนธันวาคม 63 แล้ว ท่านคงงงกับคำว่ากิ่งไม้สี่กิ่ง ที่แตกจากตอไม้ต้นเดียว อย่าว่าแต่ท่านงงเลย แม้แต่อัยการศาลต่างก็งงกับเรื่องที่ผมเขียนจนอธิบายไม่ถูก จึงต้องไม่ฟ้องหรือยกฟ้องอย่างเดียว ลุงครอบครองที่ดินทำกิน 213 ตารางวา ไม่ใช่ป่า หรือว่า หน่วยจัดสรรที่ดินเอาป่าสงวนที่มีแต่ต้นไม้หวงห้ามเต็มพืช 213 ตารางวา มาให้คนทำกิน ยังเชื่อว่ายูทูบเบอร์มีน้ำใจช่วยลุงพลตัดกิ่งไม้ที่เหลือ ขาดเจตนา ทำไม้ในเขตป่าสงวนบริเวณภูเขา จะไม่ถูกสอบเพิ่มให้เสียเวลา เสียทั้งเงินหลวงเงินราช ยามโควิด มาสตางค์หายาก ออมเงินไว้ดีกว่า นะท่านสุวัฒน์ ใครๆก็รอผลสรุปไม่ผิดหลายคดีมานานแล้วสวัสดีครับวีระหลงสมบุญ ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับ คนแรกบอกว่า ไอ้คนที่มันฟ้องไปทั่วเขาคิดอะไรและทำเพื่ออะไรคะอาจารย์ทำร้ายชาวบ้านเขาก็มีวิถีชีวิตของคนอีสานบ้านๆเท่านั้นถัดมานะครับบอกว่าชื่นชมท่านนะคะที่ให้ความรู้และแนวคิดที่เป็นประโยชน์สำหรับทุกคนถัดมานะครับบอกว่า ต้องจัดอบรมเรื่องการรับฟ้องนะคะเสียเวลาเสียงบหลวงถัดมานะครับบอกว่าคนที่ฟ้องคิดได้อย่างไรแกล้งชาวบ้านชัดๆถ้าเขาเป็นลุงพล เหมือนตอนยังไม่ดังไม่รู้จักใครเขาจะเอาเงินที่ไหนมาประกันตัวใครต้องเป็นคนรับผิดชอบคะ ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของทนายสมเกียรติโรจนวรกมลได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับลุงพลดังนี้ครับ วันนี้ผมได้ทำในสิ่งที่ควรทำแล้วทำตามกฎหมายทำหน้าที่ทนายอาชีพและทำตามหลักมนุษยธรรมแล้วทั้งนี้เพราะผมเชื่อว่าทุกคน มีสิทธิ์เท่าเทียมกันไม่ว่าคุณผมลุงพลหรือใครก็ตามคนที่เอาแต่ดูถูกคนอื่นด่าคนอื่นว่าต่ำกว่าตนทั้งที่ตนเองก็ไม่เห็นจะมีอะไรดีกว่าคนอื่นมีการใช้ความเกลียดชังความแค้น ต่างๆเป็นเชื้อเพลิง ตั้งต้นแห่งการเผาทำลายล้างคนอื่นตลอดเวลานั้นผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งไฟทั้งหมดที่สุมมาทีละน้อยตลอดเวลาที่ผ่านมามันจะกลับไปเผาผลาญคนคนนั้นให้มอดไหม้เป็นจุนดั่งไฟนรก ในไม่ช้าก็เร็ว ผมขออโหสิกรรมให้ทุกคนนะครับปล.คิดให้ได้ก่อนสายไป เราเกลียดชังกันได้ไม่นานหรอกครับคุณกับผมสักวันหนึ่งก็ต้องตาย ไม่วันนี้ก็วันหน้าอย่างแน่นอนเชื่อหัวอิคิวซังเหอะครับ ลองมาฟังความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์นะครับคนแรกบอกว่า 32 ยำลุงอีกแล้วจ้า หาว่าลุงก่อสร้างเพิ่มเติมในเขตพญานาคและทิ้งขยะถัดมานะครับบอกว่าวันนี้ทนายฉายแสงมากเลยค่ะแสงแห่งความดี วันนี้มีแต่คนดีๆบิ๊กบิ๊กไปให้กำลังใจทนายรู้สึกดีไม่เหมือนเมื่อครั้งก่อนลุ้นใจหายเชื่อหัวไอเรือง ก็คราวนี้แหละ ขอบคุณที่มาเหนื่อยกับคนจนทนายไม่ได้หิวแสงแต่ทนายฉายแสงพลังพิฆาตถัดมานะครับบอกว่าคุณทนายทำหน้าที่ได้ใจเกินร้อยมากค่ะ FC คนนี้ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจนะคะถัดมานะครับบอกว่า ขอบคุณทุกท่านทนายที่อยู่ข้างประชาชนที่ถูกกระทำสงสารปู่กับเมียและลูกปู่กับลุงพลป้าแตนด้วยจ้าถัดมานะครับบอกว่า สมเกียรติสมศักดิ์ศรีคำว่าทนายจริงๆค่ะ ถ้าเป็นที่อังกฤษกฎหมายข้อนี้แรงมาก อยากเห็นประเทศไทยยกระดับคำว่าสิทธิ ความเป็นคนเท่าเทียมกันไม่ว่ารวยหรือจนก็อยู่ใต้บรรทัดฐานกฎหมายเดียวกัน คุณทนายทำหน้าที่ด้วยจรรยาบรรณ ขอบุญกุศลนี้ จงเป็นเกราะคุ้มครองท่านตลอดไปนะคะคนถัดมานะครับบอกว่าไม่มีใครอยู่เหนือกฎหมายได้ค่ะชื่นชมเป็นกำลังใจให้ท่านทนายสมเกียรติลุงพลป้าแตนและทุกคนด้วยนะคะถัดมานะครับบอกว่าน้ำใจที่ประเสริฐของท่านทนายที่มีให้ครอบครัวลุงในครั้งนี้ขอจงให้ท่านมีความรุ่งเรืองยิ่งขึ้น